ครับก็ขอสวัสดียามสายๆนะครับผมของวันที่ 17 เดือนกันยายน 2565 เรานะครับผมอ่ะ วันนี้จะพามาพบกับเจ้าผลิตภัณฑ์ดีๆเนาะเมื่อก่อนนะครับผมยอดเขาจะหงิกจะโปจะเป็นปั้นยอดไม่เดิน ยอดไม่พุ่ง ยอดไม่ใสยอดไม่อวบใบไม่เงานะครับใบเหลืองใบหงิกใบม้วนยอดกระแด้งยอดแกนนะครับผมใบเล็กๆนะครับผม ใบไม่เดินไม่ถอดยอดไม่อะไรเลยนะครับผม ไม่เจริญเติบโตไม่ต่อเนื่องครับอ่ะ นี่นะครับยอดเดิมเขาจะหงิกๆแจ้ๆใบเหลืองๆอย่างนี้เลยครับ หลังจากได้ผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับ ดูได้เลยนะครับผม ดูได้ทุกยอดเลยนะครับผม สูบกระชากยอดถอดใบนะครับ เป็นยังไงครับให้ดูกันเลยนะครับ ความสวยสดงดงามครับจะประมาณนี้เลยนะครับ ยอดออกกันสะพังเลยนะครับ ผมถอดยอดขึ้นมาเป็นฟุตกว่าแล้วนะครับ ผมเกือบเป็นเม็ดเลยนะครับ ผม หลังจากใส่ปุ๋ยอินทรีย์ JC633 เราไปแค่ 2-3 กำมือนะครับ ผม สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ผม กับผลิตภัณฑ์ดีๆ JC633 เราเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับผมอินทรีย์ 100% เรานะครับผม สวยสดงดงาม จะประมาณนี้เลยนะครับผมหลังจากจอที่แย่ยอดแย่ยอดเหลืองยอดขดยอดหงิกยอดกูดยอดไม่เดินนะครับ พอใส่ผลิตภัณฑ์ดีๆเข้าไปนะครับ 2-3 กำมือนะครับ2 ครั้งนะครับผมเป็นไงครับ ผิดหูผิดตาเลยนะครับหลังจากที่ใส่ปุ๋ยทุกตัวแล้วไม่เดินไม่ไปไหนเลยนะครับแต่ตอนนี้โอเคครับตอบโจทย์อย่างดีนะครับ สำหรับ มีรักแฟนเพจท่านใดสนใจก็สามารถทิ้งตั้งทักทายมาสอบถามกันได้นะครับผม ดูนะครับ แตกช่อกัน สวยสดงดงามตามท้องเรื่องประมาณนี้ครับโอเคครับ ก็จะมารีวิวให้มิตรรักแฟนเพจได้ติดตามรับชมประมาณนี้เนาะถูกใจกดไลค์กดแชร์ ตาม ท่านใดสนใจก็สามารถทิ้งตั้งทักทายมาสอบถามกันหลังมายินดีให้คำแนะนำครับสำหรับนี้ก็ขอยุติการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ